วัสดีค่ะ เราไม่เจอกับแฟนนานมากแล้ววันนี้เราจะมาแต่งตัวแบบเลิศๆปังๆกันนะคะ และเราจะต้องเลือกลิปหนึ่งแท่งที่ฮอตฮิตที่สุดในกุลิปทั้งหมดที่เรามีค่ะ เรามาเริ่มแต่งกันเลยก็คือเราจะลงรองพื้นก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก นี่เรียบร้อยลงรองพื้นเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะมาเขียนคิ้วกันสับๆคิ้วมาแล้วค่ะไฮไลท์มาแล้วค่ะ เราก็จะมาแต่งตาหน่อยๆแก้มนิดนึง ขั้นตอนสุดท้ายก็จะทาลิปนะคะ ลิปแท่งนี้คือเลิศสุดๆทาดาก็เสร็จไปเรียบร้อยนะคะสำหรับลุคไปดินเนอร์หวานกรุบๆของเรา นี่ความตาความแก้มความปากสวยใช่ไหมล่ะ ลิปแท่งนี้นะคะช็อปจาก THISSHOP ค่ะนี่เลย
ตอนนี้ THISSHOP แคมเปญ 11.11 ผ่อนสินค้าแบรนด์ดังยังมีส่วนลดช็อปครบ 100 ลด 10 บาทถูกมาก ทุกคนต้องรีบไปตำกันนะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย